สวัสดิภาพครูสามชายแดนใต้และรองเลขาธิการสมทค่ะ
สวัสดีครับคลิปนี้ผมอยู่ในงานสัมมนาคณะกรรมการ
ท่านที่สี่ค่ะ
กรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรและเว
ท่านดร
ทีครูคิดวันหยุด
สุนทรกุมรีจิต
วันปิดภาคเรียน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
เลขาธิการ
นะครับ วันนี้จะมีการมอบพระสมเด็จโดยพี่
สมาคมครูประชาบาล
ผอ.
และท่านที่สี่ค่ะ
วิทยาพันเพ็งนะครับ
และท่านที่ห้าค่ะ ท่านวิสัยเขตสกุล เลขาธิการสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทยค่ะ เรียนเชิญทั้งห้าท่านค่ะ
เรียนท่านดรปรีดาบุญเพลิง พี่ใหญ่ ท่านบอกว่าเรียกท่านไม่ได้นะต้องเรียกพี่ นะครับท่านสสบัญชีรายชื่ออันดับหนึ่งของพรรคครูไทยเพื่อประชาชน อดีตเลขาธิการครุสภา พี่ใหญ่ของครูเราทั้งประเทศ ขอพวกเราได้ปรบมือให้กำลังใจต้อนรับท่านอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้บ้านเราแห่งนี้หอประชุม ครุสภาหอประชุมห้องประชุมบุญเกต นะสมัยท่านเป็นเลขาธิการครุสภาครับท่านเป็นคนควบคุมการก่อสร้างครับ ปรบมือท่านอีกครั้งหนึ่งครับ งั้นเราไม่มีบ้านหลังใหญ่ขนาดนี้นะครับ นี่คือเดี๋ยวท่านจะเล่าให้ฟังในเรื่องของประวัติความเป็นมานะครับท่านผู้นำองค์กรครู ทั้งประเทศในวันนี้นะครับก็คงไม่กล่าวรายละเอียด นะครับเดี๋ยวเราไปทักทายกันในชั่วโมงท่านก็จะได้ มีเวทีนะครับวันนี้ผมเองได้รับมอบหมายจากท่านประธานกรรมาธิการการศึกษา สภาผู้แทนราษฎรคือท่านโสพลสารัม ในฐานะซึ่งผมเป็นที่ปรึกษาของประธาน คณะกรรมการการศึกษานะครับสภาผู้แทนราษฎร นะครับแล้วก็ได้รับมอบหมายจากพี่ใหญ่คือท่านดร.ปรีดาบุญเพลิง ซึ่งเป็นกรรมาธิการและเป็นที่ปรึกษาของคณะ กรรมาธิการ นะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เพื่อนน้องทั่วประเทศนะครับถ้าทักทายเนี่ยไม่หมด นะครับแน่นอนทั้งสี่ภูมิภาคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสหพันธ์ครูภาคเหนือสิบหกจังหวัดชมรมครูประชาบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือยี่สิบจังหวัด ชมรมครูภาคกลางยี่สิบเจ็ดจังหวัดสมาพันธ์ครูภาคใต้ สิบสี่จังหวัดนะครับสหภาพครูแห่งชาติทั่วประเทศซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็ได้มาเตรียมความพร้อมกันแล้วนะครับเมื่อวานผมก็ไปร่วมด้วยนะครับแล้วก็พี่น้องทั้งส่วนท้องถิ่น นะครับทั้ง สมาคมผู้บริหารโรงเรียนมัธยมศึกษาแห่งประเทศไทยสบมทวันนี้ก็มาทั่วประเทศ นะครับนี่คือเราคือรวมพลังจริงๆวันนี้เป็นเวทีของเรา ขอบคุณตัวแทนของศึกษานิเทศนะครับทั่วประเทศวันนี้มีตัวแทนมานะครับขอบคุณ ครูกทมนะครับซึ่งเราได้ประสาน ไปยังท่านเลขาธิการคุรุสภาแล้วก็เลขาธิการคณะกรรมการสกสทตลอดจนพี่เพื่อนน้อง นะครับของกทมวันนี้อยู่หนาฝาคั่งเป็นเกียรติจริงๆครับ ขอบคุณทุกภาคส่วนวันนี้มีส่วนท้องถิ่นด้วยทราบทราบว่าจากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตลอดจน พนักงานราชการนะฮะตลอดจนครูอัตราจ้าง วันนี้เป็นเวทีของทุกคนเสมอภาคครับใครจะนำเสนออะไรปัญหาอะไรที่ตัวเองอยากจะเสนอต่อที่ประชุมอยากเปิดใจอะไรวันนี้หอประชุมครุสภาเนี่ยนะครับรับรอง เขาเรียกว่ารับรองเอกสิทธิ์ของท่านไม่ต้องกลัวท่านจะวิพากษ์วิจารณ์เรื่องปัญหาในการแก้ปัญหาเรื่องการศึกษาที่เราอยู่ในพื้นที่เนี่ยเป็นอะไรมีปัญหาอย่างไรจะบอกกล่าวอย่างไรผมเองในฐานะซึ่งเป็นหัวหน้าหัวหน้าทีมในการรวบรวม ปัญหาทุกปัญหานะครับวันนี้เราเราโชคดีเหลือเกินวันนี้เรามี คณะกรรมาธิการการศึกษาในหลายท่านแม้ไม่ได้มาเองก็มีตัวแทน มาร่วมรับฟังนะครับ มีตัวแทนของ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมีตัวแทนของคณะกรรมาธิการและที่สำคัญวันนี้ เรามีว่าที่ สมาชิกวุฒิสภา สายครูนี่หลายท่านเดี๋ยวท่านก็จะ ได้รับทราบว่ามีท่านใดบ้างนะครับวันนี้เวทีของเราให้อิสระเต็มที่ วันนี้ผมมองไปแล้วทาง ทางด้านซ้ายมือของผมมีผู้หลักผู้ใหญ่ท่านหนึ่ง ซึ่งผมเองเคารพนับถือแล้วก็ท่านก็มีความเคารพนับถืออย่างยิ่งเหมือนกันครับขอปรบมือต้อนรับท่านดรดิเรกพรศรีมาครับ ผมไม่ต้องพูดถึงนะ อดีตประธานคณะกรรมการคุรุสภา อีกหลายตำแหน่งก็พูดไม่หมดพวกเรารู้จักท่านดีอยู่แล้วเป็นครูบาอาจารย์เป็นผู้สร้างพวกเรามานะครับในวันนี้และที่สำคัญนั้นท่านได้เป็นคนสำคัญยิ่งที่ได้เข้าไปดูแล เรื่องร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติพุทธศักราชจุดๆฉบับหกหกศูนย์ที่ ตกไป ที่จะด้อยค่าวิชาชีพครู ไปด้อยค่าไม่ให้เรามีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพก็คือจะไป ตัดสิทธิ์ของเราไม่ให้เป็นวิชาชีพชั้นสูง จะไม่ให้เราเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนจะให้เราไปเป็นครูใหญ่ ท่านนี่แหละครับที่ทำให้พรบฉบับนั้นตกไปขอบคุณท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ไม่ได้ท่านดอกเตอรดิเรก เราจะมีสภาวิชาชีพคือครุสภาไหมไม่มีแล้วครับ เราไม่ได้เป็นวิชาชีพชั้นสูงแน่นอน ท่านได้ร่างนะครับพระราชบัญญัติการศึกษาชาติประกบรัฐบาล เราก็บอกว่าเราอยู่แนวหลังถ้าไม่แก้ว่าครูเป็นวิชาชีพชั้นสูงเนี่ยเราไม่ยอมสุดท้ายทางรัฐบาลก็ยอมครับยอมให้แก้เป็นวิชาชีพชั้นสูงให้มีใบอนุญาตประกอบวิชาชีพเหมือนเดิมนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมันไปด้อยค่าพวกเราไม่ได้เราคือคนสร้างพลเมืองที่มีความเข้มแข็งให้กับประเทศชาติและอนาคตครับก็คงจะเกริ่นไว้เพียงเท่านี้วัตถุประสงค์เดียววันนี้ก็คือรับฟังทุกปัญหาที่เกิดขึ้นกับตัวท่านเองในสถานศึกษาในแวดวงพื้นที่ของท่านไม่ว่าจะเป็นพนักงานราชการผู้รับจ้างธุรการครูบุคลากรทางการศึกษาผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ศึกษานิเทศทุกคนแล้วก็ส่วนองค์ประกอบอื่นๆได้หมดวันนี้อะไรที่มันยังไม่พอใจไม่หนำใจท่านเสนอมาเลยครับมันจะอยู่ในข้อสรุปของพวกเราแล้วผมก็จะสรุปเป็นวาระแห่งชาติผ่านท่านดอกเตอรปรีดาบุญเพืองเข้าไปสู่คณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีท่านดอกเตอรโสพลมีท่านโสพลสารัมเป็นประธานแล้วก็อีกฉบับหนึ่งก็จะส่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอีกฉบับหนึ่งก็คือหัวหน้ารัฐบาลคือพระนายกรัฐมนตรีนะครับแน่นอนครับวันนี้เวทีครูคิดวันปิดภาคเรียนเป็นวาระแห่งชาติก่อนที่จะให้ผู้นำข้างบนเนี่ยได้พูดคุยกับพวกเราผมขออนุญาตแนะนำครับขวามือสุดครับสตรีเหล็กของสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ครับดอกเตอรสุขมุขเรืองอ่อนครับเลขาธิการสมาพันธ์ครูภาคใต้ข้างๆผมนะครับนี่คือมือขวาของผมเป็นทุกสิ่งทุกอย่างท่านธีรศักดิ์สุวรรณปัญญาประธานสหพันธ์ครูภาคเหนืออดีตกรรมการคุรุสภากับประธานยุทธศาสตร์ของสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทยซ้ายมือผมนี่คือขุนพลคู่ใจแม้ว่าร่างกายวันนี้ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เป็นไรแต่ใจนี่เกินร้อยครับท่านวิสัยเกศสกุลครับเลขาธิการสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทยและก็ทายาทของพวกเราองค์กรวิชาชีพครูนะครับดอกเตอรสุนทรกุมลีจิตเลขาธิการชมรมครูประชาบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือและรองเลขาธิการสมาพันธ์สมาสมาพันธ์แห่งแห่งประเทศไทยนะครับวันนี้เรามีมีกิจกรรมพิเศษครับท่านทราบไหมครับวันนี้เป็นวันที่เราโชคดีมากที่หอประชุมแห่งนี้นะครับเรามีผู้มีจิตศรัทธายิ่งเลยอดีตผู้นำองค์กรครูต่อสู้มายาวนานวันนี้ท่านเกษียณอายุราชการไปเกือบสิบปีแล้วอายุเกือบเจ็ดสิบแล้วครับจะเจ็ดสิบแล้วเนาะท่านวิทยาเท่าไหร่เจ็ดสิบปีครับท่านผอ.วิทยาพันเพ็งครับขอ stand up โชว์ตัวพวกเราอดีตเลขาธิการสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทย ถามผมตลอด เอ๊ะวีรบูลย์เราทำยังไงเนี่ย เราจะต่อสู้ยังไงพี่ เราต่อสู้โดยไม่ไม่มีอะไรเลย สตางค์สักบาทก็ไม่มี บอกเฮ้ยพี่มีบางสิ่งบางอย่างจะมอบให้ ท่านศรัทธาในพุทธคุณของสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านทราบไหมครับว่า วันนี้ท่านนำมาบริจาคให้กับสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทย ผมบอกพี่ให้กับผมเนี่ยมันโนเคนะ มันไม่เกิดประโยชน์อะไร พี่ให้มาแล้วผมก็ส่งต่อนะครับ ไปไว้ในมูลนิธิพระพฤหัสบดี องค์เทพแห่งความเป็นครูที่เราร่วมใจกันจัดสร้าง ใครยังไม่ได้ไหว้นะครับ ขอพรพระมหาสบดีนะครับ อยู่ตรงประตูทางเข้านะครับ สำนักงานสกทก ท่านจะต้องไปไปไหว้นะครับ ก่อนกลับนะครับ ต้องไหว้ เพราะว่าเราเนี่ยได้รวมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในประเทศเราเนี่ยนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยได้เอามาร่วมสร้างเทพพระมหาสบดีของพวกเราจนประสบความสำเร็จนะครับ นี่คือสิ่งที่เราจะพูดในวันนี้ ก็ต้องขอเรียนเชิญท่านผอ.วิทยาพันเพ็งคุณพี่ดารารัตน์พันเพ็งครับ ทั้งสองท่านเนี่ยนะครับ ได้มามอบพระสมเด็จนะครับ วัดระฆังจำนวน ห้าร้อยสิบสี่ องค์นะครับ ต่อหน้าพวกเราเพื่อเป็นสักขีพยาน โดยพี่ใหญ่ของเราคือท่านดร.ปรีดาบุญเพลิงเนี่ยจะเป็นหัวหน้าในการรับมอบแล้วก็ส่งต่อไปยังมูลนิธิพระมหาสบดี ซึ่งเรามีความภาคภูมิใจ มูลนิธิพระมหาสบดีนั้นวันนี้เรามีสตางค์อยู่เพียงหนึ่งล้าน ซึ่งเป็นเงินบริจาคที่เราได้ก่อตั้งกันขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เราใช้ดอกผลในการช่วยเหลือครูและบุคลากรทางการศึกษานี่ทุกเรื่องเลยนะครับ คนที่ประสบภัย คนที่ขาดแคลน คนที่อะไรต่างๆ แม้ตลอดจนการเชิดชูเกียรตินะครับ รางวัลต่างๆของพระมหาสบดีเราก็ผ่านองค์กร ซึ่งมันเป็นองค์กรนิติบุคคลนะครับ ทำงานแล้วมีความโปร่งใสนะครับ เรียนเชิญคณะด้วยครับ แล้วก็เชิญคณะของท่านผอ.วิทยาพันเพ็งครับ เซียนหนุ่ยเมืองนนท์ครับ รวมทั้งทีมงานพี่ไตรเทพด้วย วันนี้ วันนี้เนี่ยเรามาให้ความมั่นใจว่าสมเด็จวัดระฆังนั้นทำไมพี่วิทยาพันเพ็งถึงศรัทธาเหลือเกินนะครับ ว่าวันนี้เรามีคนมาการันตีครับ คือท่านเซียนหนุ่ยเมืองนนท์แล้วก็ทีมงานครับ เชิญครับ เราเชิญพวกเราทุกคนครับ เชิญพี่ธนงทศไกรเชิญท่านผอ.ดร.ดิเรกครับ ท่านดร.ดิเรกพรศรีมาครับ ได้ร่วมเป็นสักขีพยาน เพราะท่านเนี่ยเป็นคนสร้างคุรุสภา เชิญเรียนเชิญประธานสหภาพครูแห่งชาติครับ ผอ.เสกสรรบุญตวงครับ น้องชายผม วันนี้ท่านต้องเป็นหัวหอกคู่กับผม ต้องยืนข้างผมในการต่อสู้นะครับ เรื่องของพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ท่านศิลภพเพชรเกตครับ น้องชายผมอีกคนหนึ่งเชิญข้างบนเราร่วมกันต่อสู้มา และหลายท่านวุฒิศักดิ์เตชะบุญครับ และหลายคนเชิญครับบนเวทีเต็มไม่เป็นไร ขอขอภาพด้วยครับ เลขาพรเทพ เลขาภาคเหนือน้องพรเทพมาขึ้นมา ครับหลายๆคนเชิญครับ
พี่วิทย์ยื่นยื่นมอบค้างไว้ค้างไว้ยื่นมอบค้างไว้ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ
ต้องขออนุญาตนะให้ท่านวิทยาพันเพ็งได้แสดงความรู้สึกครับวันนี้ท่านได้ นะครับมีจิตศรัทธาแล้วก็มอบครับเชิญครับ
กราบเรียน ท่านปรีดาบุญเรืองอดีต เลขาธิการคุรุสภา ปัจจุบันท่านเป็นหัวหน้าพรรคครูไทยเพื่อประชาชน และก็เป็นสส ขวัญใจครูไทยและก็ประชาชนชาวไทยทั่วทั้งประเทศครับ เป็นวันที่ ผมมีความภาคภูมิใจประทับใจอย่างยิ่ง ที่วันนี้ ด้วยชีวิตทั้งครอบครัว ได้มีโอกาสได้สร้างคุณงามความดีให้กับวิชาชีพครู อีกครั้งหนึ่ง ความมุ่งหวังความตั้งใจ คือ อยากจะให้วิชาชีพครูนั้นเป็นวิชาชีพที่ได้มาตรฐานที่สุด และขณะเดียวกันนั้นก็ขอให้อยากจะได้ให้ครูเรามีสวัสดิการสวัสดิภาพที่ดี เป็นที่เชื่อมั่นของ บุคลากรทั้งประเทศเป็นที่เชื่อและมุ่งหวังเป็นที่ศรัทธาของศิษยานุศิษย์ลูกศิษย์ทั้งอดีตทั้งปัจจุบันและอนาคตว่านี่คือครูไทยของประชาชนและเพื่อที่จะให้เป็นกำลังใจและก็ให้การเดินทางการต่อสู้ทิศทางวิธีการของครูไทยนั้นเป็นไปตามอดีตและเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปวันนี้จึงได้ทำการมอบ วัตถุมงคลอันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคู่บ้านคู่เมืองของชนชาวไทยนั่นก็คือพระสมเด็จซึ่งได้อธิษฐานจิตโดย พระสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสีในครั้งนี้จำนวนทั้งหมด ห้าร้อยสิบสี่ องค์ และว่า ทั้ง ห้าร้อยสิบสี่ องค์นั้นใช่ไม่ใช่ คนที่จะให้คำตอบในเรื่องนี้ก็คือเซียนหน่ยนะครับเมืองหน่ยนะครับ ที่จะให้คำตอบในตรงนี้ตามเวลาอันจำกัดครับผม ขอเชิญท่านท่านหนุ่ยได้อธิบายนิดนึงครับผม
สวัสดีครับเพื่อนครูทุกท่านนะฮะ เอ่อเมื่อวานเย็นผมได้มาตรวจพระในชุดที่ท่านผอ.วิทยาได้มอบให้เนี่ยในเบื้องต้นแล้วตามหลักวิทยาศาสตร์ นะฮะแล้วก็ตามตำรา ที่ผมได้ศึกษาเล่าเรียนมา จากอาจารย์โจ๊กบ้านสมเด็จหรือดร.ณัฐพลเกษสาคร โดยการใช้การตรวจสอบทางวิทยาศาสตร์เนี่ยซึ่งได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง ต่อ สองพันสิบห้า จึงมั่นใจได้ว่าพระชุดนี้ที่ท่านผอ.วิทยาได้มอบให้เนี่ยทรงคุณค่าแก่ผู้ที่ได้รับมอบนะฮะ โดยผมก็มีตำรับตำราที่เป็นของทางองค์การค้าคุรุสภาพิมพ์นะฮะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่ มีระบุตัวตนของช่างสิบหมู่ที่เป็นผู้สร้างพระเครื่อง ใน หลายๆชุด ซึ่งเป็นเครื่องการันตีได้นะครับว่าพระแต่ละองค์เนี่ย เอ่อเป็นของท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์โตหรือสมเด็จโตแห่งวัดระฆังโฆสิตารามชลบุรีและหลวงปู่บรมครูพระเทพโลกอุดรหรือหลวงปู่ใหญ่ได้ทำการปลุกเสก นะครับจึงมั่นใจได้นะครับผู้ที่เช่าบูชาไป ก็เบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ให้ทราบอีกทีว่ามันมีขั้นตอนยังไงบ้างในเบื้องต้นครับ
ขอกราบขอบคุณทาง มูลนิธิซึ่งนำโดยท่านวิรบูลย์เสมาทอง แล้วก็ ท่านนิวัฒน์จรุงจิตนะครับ แล้วก็ทางคณะที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีขอบคุณอย่างสูงยิ่งครับ
สิบชั่วโมงครับ ด้วยบุญญาณีของพระสมเด็จนะครับฉะนั้นเรียนว่า ถ้าถ้าใครต้องการเช่าบูชาได้ใช่ไหมพี่ วันนี้ก็ได้เลยใช่ไหมครับ อ๋อก็เป็นของท่านประธาน มูลนิธินะครับ ครับ พี่น้องครับใครเขาเรียนอย่างนี้นะครับว่า จะเห็นว่าเวทีครูคิดวันปิดภาคเรียนนี่ จะมีอยู่ทุกปี เพื่อเปิดเวทีให้พี่น้องครูได้คิด ในระหว่างที่ทำการเพื่อลูกเพื่อหลานคือทำการเรียนการสอน แต่เรียนว่า ด้วยฟ้าเปิดในระบอบประชาธิปไตย ท่านประธานเราคือดร.วีรบูลย์เสมาทอง ประธานสกทนี้นะครับ ได้เป็นที่ปรึกษา ประธานการมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎร และดร เสกสรรบุญคงนะครับ ประธานสหภาพครูแห่งชาติ ก็เป็นที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรเช่นกัน ฉะนั้น จึงดิวกับกรรมาธิการการศึกษา เพื่อสร้างความหลากหลายนะครับ เพื่อสร้างความหลากหลายว่าในวันนี้นะครับ เวทีครูคิดนี้เป็นการสัมมนาของกรรมาธิการด้วยนะครับ กรรมาธิการก็เชื่อมกันทำให้องค์กรครูและกรรมาธิการ ซึ่งเป็นนิติบัญญัตินี้นะครับ จะได้เชื่อมกันออกกฎหมายที่เป็นประโยชน์กับพี่น้องครูนะครับ ฉะนั้น ในวันนี้จะเห็นว่า เวทีครูคิดนั้นหลากหลายนะครับ ไม่ว่าองค์กรเครือข่ายนะครับ กรุงเทพมหานครวันนี้ก็มาเยอะนะครับ สคทสหภาพครูแห่งชาตินะครับ ท้องถิ่นและอีกหลายๆเครือข่ายนะครับที่ที่ได้มาร่วมในการที่แสดงออกในวันนี้นะครับ ซึ่ง เมื่อรวมทั้ง ฝ่ายนิติบัญญัติกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎรแล้ว แล้วก็องค์กรครูนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทำไมถึงเชื่อมได้เร็ว ก็เพราะว่าท่านปรีดาดรปรีดาบุญเพิงนี่หัวหน้าพรรคครูไทยเพื่อประชาชนนี้ อดีตนี่เคยเป็นเลขาธิการสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทยนะครับ และก็เป็นประธานชมรมครูประชาบาลภาคตะวันออกเฉียงเหนือนี่สามสมัยซ้อนนะครับ สมัยก่อนก่อนที่ท่านจะมาดำรงตำแหน่งเลขาธิการคุรุสภา ฉะนั้นการเชื่อมต่างๆนี้เกิดขึ้น แล้วก็จะมีมันสมองต่างที่พวกเราได้มานำเสนอในวันนี้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่นำเสนอแล้วจะถึงมือผู้มีอำนาจผู้ที่จะตรากฎหมายได้นะครับ ซึ่งวัตถุประสงค์อะไรต่างๆนั้นในในวันนี้แล้วก็อะไรต่างๆนั้นท่าน ประธานยุทธศาสตร์ซึ่งเป็นคนวางแผนจะได้เรียนกับพี่กับน้องครับเชิญครับ
ครับสำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดเวทีครูคิดวันปิดภาคเรียนภาคพิเศษในวันนี้นะครับ ซึ่งเราได้รับความอนุเคราะห์จากท่าน กรรมาธิการการศึกษาท่านสุพลสารัมนะครับท่าน วันนี้ท่านติดภารกิจนะครับท่านก็มอบหมายให้ท่านปรีดาบุญเพลิงนะครับขวัญใจพี่น้องครูทั้งแผ่นดินนะครับวันนี้และคณะนะครับได้นำคณะกรรมาธิการ การศึกษาสภาผู้แทนราษฎรมาร่วมกิจกรรมในวันนี้วันนี้ด้วยนะครับถือว่าเป็น เป็นนาทีทองหรือว่าเป็นโอกาสที่ดีของผู้ประกอบวิชาชีพครูและบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศครับ วัตถุประสงค์ของการจัดเวทีครูคิดนั้นมีอยู่สามประการครับท่านครับ วัตถุประสงค์แรกก็คือเพื่อสืบสานประเพณีกิจกรรมที่สำคัญซึ่งเราทำสืบเนื่องกันมา กว่าสิบปีนะครับที่ในช่วงปิดภาคเรียนนั้นผู้ประกอบวิชาชีพครู และผู้ประกอบวิชาชีพทางการศึกษาได้ใช้เวลาว่างช่วงปิดภาคเรียนได้มาสะท้อนปัญหา และข้อเสนอแนะในการจัดการศึกษานะครับต่อผู้มีอำนาจต่อสาธารณชน และวันนี้ก็ต่อคณะกรรมาธิการ การศึกษา นะครับ ซึ่งปัญหาต่างๆที่คุณครูทั่วทั้งสี่ภูมิภาคนะครับได้ประสบพบเห็นนะครับได้มาสะท้อน เป็นความคิดเห็นที่จะนำไปสู่การปรับปรุงแก้ไข ซึ่งหลายเรื่องหลายปีที่ผ่านมาปัญหาที่ถูกนำเสนอในเวทีครูคิด ก็ได้รับการแก้ไขได้รับการนำไปพัฒนาเพื่อ เป้าหมายให้นักเรียนได้รับการศึกษาที่มีคุณภาพ เสมอภาคเท่าเทียมทั่วทุกพื้นที่ทั่วถิ่นไทยนี่เป็นวัตถุประสงค์ข้อแรกนะครับ ส่วนข้อที่สองนั้น การมีส่วนร่วมในการแสดงออกตามกระบวนการประชาธิปไตยครับ ซึ่งเป็นไปตามรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา สี่ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ความเท่าเทียมกัน ในการแสดงสิทธิเสรีภาพ มวลครูบุคลากรทางการศึกษานะครับก็ใช้ ความคุ้มครองในมาตรา สี่ และมาตรา ยี่สิบเจ็ด นะครับสิทธิและเสรีภาพย่อมได้รับความคุ้มครองเสมอภาคโดย ความเท่าเทียมของประชาชน และวรรคสุดท้ายก็บอกว่าข้าราชการนะครับเราก็เป็นข้าราชการครูส่วนหนึ่งก็มีสิทธิ์ในการที่จะแสดงออก นะครับด้วยความเท่าเทียมโดยมีรัฐธรรมนูญคุ้มครอง และที่สำคัญคือมาตรา มาตรา สี่สิบสอง ครับบอกว่าเป็นเสรีภาพที่พวกเราจะรวมตัวกันเป็นชุมนุมองค์กรสมาคมกลุ่มต่างๆนะครับโดยมีรัฐธรรมนูญคุ้มครอง ซึ่งวันนี้ก็มีหลายองค์กรวิชาชีพนะครับที่ท่านประธานได้นำเรียนไปโดยเฉพาะ พี่น้องสี่ภูมิภาคของสมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทยและองค์กรเครือข่ายสหภาพครูแห่งชาติ และก็บุคลากรทางการศึกษาทุกสังกัดทั้งในประจำการและนอกประจำการนะครับ ได้ใช้ เวทีแห่งนี้เพื่อมีส่วนร่วมในกระบวนการประชาธิปไตยนะครับเพื่อทำให้ประเทศไทยของเรา ได้ขับเคลื่อนมีความเจริญก้าวหน้าทั้งทางด้านเศรษฐกิจการเมืองและสังคมการศึกษา ส่งผลให้ประชาชนมีความเสมอภาค มีเสรีภาพภราดรภาพมีความมั่งคั่งยั่งยืนและ มีผามีความผาสุกนะครับอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์ข้อที่สอง ส่วนวัตถุประสงค์ข้อที่สามนะครับเป็นการมีส่วนร่วมในการเสนอความคิดเห็นต่อกฎหมายที่สำคัญเช่นร่างพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ ที่พวกเรารอคอยและที่เรากำลังใช้อยู่ แต่ว่ามี สิ่งที่กดทับคือคำสั่งคอสชหลายฉบับ นะครับที่เราต้องการให้ยกเลิก นะครับเราเรียกร้องมายาวนานตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบแปด นะครับ และตอนนี้ที่สำคัญก็คือ ร่างพระราชบัญญัติที่เรารอคอยเช่นการยกเลิกคำสั่งคอสชที่ เจ็ดทับห้าแปด และ สิบเจ็ดทับหกสิบ และก็การ เห็นด้วยในการแก้ไขรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะใช้เวทีให้เกิดประโยชน์ ซึ่งมีผู้ทรงคุณวุฒินะครับ แล้วก็ผู้มีส่วนได้เสียโดยเฉพาะกรรมาธิการการศึกษาสภาผู้แทนราษฎร นะครับ ได้เข้ามารับฟังความคิดเห็นแล้วเราก็จะสรุปเสนอรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ สมาพันธ์สมาคมครูแห่งประเทศไทยได้กำหนดวัตถุประสงค์เพื่อทำให้เกิดเวทีครูคิดในวันนี้ต้องขอบคุณองค์กรเครือข่ายที่เดินทางไกลนะครับ ตั้งแต่เชียงรายจนถึงยะลาปัตตานีนราธิวาส อีสานภาคกลางมาทุกภูมิภาคก็ถือว่าเป็นเวทีครูคิดที่มีความสมบูรณ์แบบอีกทีหนึ่งนะครับ ขอแจ้งวัตถุประสงค์ให้ ท่านทั้งหลายได้ทราบนะครับ ถึงกิจกรรมในวันนี้ครับ
เชิญเลขาธิการภาคใต้ครับเชิญครับ
ค่ะ ก็ขอสวัสดีนะคะ